สบายดี
สบายดี
<laughs> มื้อนี้นางน้อยกับ
นางปาน
ป่านเนาะอย่าลงมางมหอยอยู่หนองนี่เนาะพี่น้องนี่
น้องผู้เฒ่า
หนองไม่เท่า ไปลงก่อน เด้หอย
ค่อยๆเด้อล่มได้
ดินมันโดดนะ
สองคนเพิ่นเนาะสิลงเนาะจ้าพี่น้อง
อันนี้หอยกับนี่
นายจะลงเลิกได้ไหม
เฮ้ย
เอาอ้างเอาอ้างแน่นหอยหัน
มีแต่หอยอันบักง่ายๆ
ไม่มีหอยจูบเนาะ
หอยปัง
บ่มี
หอยปังมีแต่หน่วยใหญ่ๆก็บอกเพิ่นแล้วแม่ ปัดจุ่มเอาการนี่บ่ว่าหยังเลย
มีแต่หอย บักง่ายๆนี่พูดนะมึง
หอยบ่ใหญ่ก็แน่เบิ่งกล้องแน่
นี่หอยใหญ่หลายหลาย
อันนี้อัน โอ้ย เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกของละน้อยที่ได้ลงมา หาหอยงมหอย
หอย
จับดิ จุ่มเลยนะ
อย่าไปได้มันพลาดตะเลยแม่
เลิก
นี่ปานมันนี่
ดินดูดิ
อ่ะ
สร้างเพิ่นก็ยังอันนั้นอยู่เนาะจ้าพี่น้อง
เออ
กำลังก็
เฮลปี
สร้างเนาะจ้า
มันเห็นกูได้
เห็นแน่ก็ไม่ได้บอกคนงาม มื้อนี้ก็ ไม่ได้เพลอหลายเนาะ
หน่อยมาไม่หน่อยมาเขากล่องหน่อย หอย เออแมงเบิ่งนี่มึงปรี้มึงตายไปเลย แมงเบิ่งปรี้มึงตาย
เป็นยังเป็นยัง
เอ็ดกันยังไม่แล้วจำเนาะพี่น้อง แน่มาพี่แน่ ป่านกับโจร พุ่น พระเจ้าเพิ่นก็หุ่นสูงแท้เนาะ เอ๊ะก็เอ๊ะแถวแคมน้ำเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เก็บหอยฝากเบิ่งบุญนะจ้าพี่น้อง เป็นนั่นเลยละน้อย
นี่เฮางมได้เด็กคือ
ป้า มีแต่หน่วยบักง่ายๆนี่ เป็นเธอทำอีทของนางน้อยเนาะหอยกะ
งมได้ปืน
งมได้ปืนน้อยเนาะ
งมได้ปืนปืนกูดิ นี่
ลองงุ่มเอาด้วยปาน
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่ไม่จะไปงมอยู่คุณนะ
อันนี้
น้องป่านเพิ่นกำลังเยอะอัน งุ่มหอยเนาะ
ฮะ นั่นล่ะเขาจะเอิ้นงมหอย
นี่
นี่ปาน
หอยออกไปแล้ว
หอยต่อ
ปาน ปาน
เธอทำอีดกะ
ปาน
น้องไม่เท่าพอเท่าเพิ่นได้หอยหลายอยู่แล้วนะ งุ่มมองเลิกก็ได้เบิดนะหอยนะ
วู้ปาน
มองนี้กะนางน้อยก็ไม่ได้มาน้ำเลิกเนาะ นางน้อยเป็นคนที่ลอยน้ำมีเป็นนะ
อืม
งุ่มเอา
ป่านได้เคยจากเธอเลย
เคยลงสองสามเถื่อแล้ว
อืม
อันดีเนาะพรุ่งนี้มันมี <laughs> ไอ้กล้องมาเลย
น้องสองคนผู้ชายอันนี้
โอ้อย่าไปเว้าพื้น
มูนีนะเคยลงแล้ว
ความ
อืมเออ
ได้เสยพี่น้องได้เสย
จะได้หน่อยหน่อยเนาะเนาะ
ไม่บางไปกูเบิ่งกันบนหันฟาน ในหนองพ่อเท่าไม่เท่านี่ก็ได้หลายหอยเนาะหอยจูบหอย
เลยล่ะ
งงหอยเพลก็ได้เนาะ
เออเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
น้อยไอ้สลิดสลังไป
แล้วน้อยขึ้นนุ่งชุดนอนทรงนอนวะพิษ
นี่มีเกิดสิบนาทีนะ
ก็แบบว่า เอาไว้ไว้ไว้
หาหอยเพื่อบันนี้นะน้อย
ลงมา ลงมาแม่หน่อยพิษมันไป
มีแต่หอยน้อย
เจ้าก็เอาอันสีเขียวได้หูดหืน
พวกเหรอ
เลิกนะ
น้อย
เนี่ยโอ้ยจักเลิกไม่ใช่เนี่ย
หอยจูบเนาะพี่น้องนี่หยุดอย่าไปพูด
ตู้ มึงจะบอยจะมึงจะบอยหายเลยผิดมึงเลยสะ เอานี่หอยนี่
ใช่ ป้าเจ้าไปแกจะเอาหอยนี้เนาะคอยเป็นเลือกกินหอย
ลงมาแม่กูเบิ่ง
นะ
แล้วน้อยเอ็ดเพิ่นนะ
เหยียดผิว
แน่ เบิ่งไข่
แน่
ไข่หอย
ลงมาแม่หน่อย
เฮ้ยมึงลงไปไหนกูเบิ่ง
ลงมาเด้อสมจริง เดี๋ยวลงมา
แล้วกูตายมึงเลยปานเถอะ
เออโดดลงมา กำเลยโดดเลยแล้วก็ลูกยืน โดดเลย
หนึ่งสอง
มึงเด้อ ยังญาติอยู่พี่น้องเอ้ย โดดลงมา
กระโดดเลย
โดดเลย
สามเดียวอ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง
ซ้ำ
สาม
แหวก หาด้วยหาหอยหาหอย
เอ็มมาพี่น้อง
อ่ะจับอันนี้เอ้ยอ่ะ
<laughs>
เห็นมาเลยที่โดด
ให้มันจับ
เอา
ไปหาหอยมานี่หาหอย
หาล่อตามแคมเสาเนาะพี่น้องแม่นบ่น้อย
ขอโทษที่
ตากูถือกู
จื้ออะไรลำใหญ่
จื้อ
นี่
เออ คือไม่มีหอยจูบเลย
แล้วยังช่วยจะเลยปู่ลูก
เออนี่
อ่ะถือ นักเติบเด้อ
กูมีเปิดตาไปเลยวันนั้นนะเนาะ
บ่มีหอยเลยงม
นักเติบเด้อพี่น้อง
ยืด
ยืนเลยได้นี่
ยืนเด้อ ไปหางมครับ
สร้างก็เป็นไปบ่อนพุ้นแล้วเนาะ
นี่เด้อพี่น้องกินลอยน้ำขับฟังไงเบิ่งเด้อ
ได้บ่ละน้อย
ได้ อ่า กูกินอย่างไอ้เหี้ยแหละมันอยู่ในนี้ชนเรา
ตอนนี้ไอ้นางเพิ่นก็กำลังจะลงเนาะหลังจากที่เป้นางน้อยลงเนาะ งมหอยก็คักอยู่ไปงมมองหอยอันจูบหลายๆเด้อไอ้นางเด้อ
ลงเลย
โดด
หนึ่ง
สอง
สาม
ไม่ว่าไหนชะหนังลิ้นนี่เฉย
ไอ้
งมงมงมไอ้นางงม
งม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 
เอาไปปานมึง
ได้บ่หอยชนิด
เอองมรถ
พูดนะบอล
เออเหยียบตีนคอย
<laughs> เหยียบตีนน้องเด้อ
นี่เด้ ได้
สายอ่างอ่าง
มาพี่
ตัวน้อยแท้ เอาขึ้นมาด้วยหอยเขาได้เท่าเลยเลยนาง
อ้าวป่านอย่าจับเอ้ย
งมหอยท่าอีเม่เนาะพี่น้องอีเม่มาเพิ่นเอามีเห็น เม่เพิ่นมาเมื่อแรงเฮ้ยเม่ได้กิน
เด้อสิงมหอยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออน้องปาน
สิงมทางพื้น
น้องปานสีงม
ไม่ได้จะโดดอีบ่
นี่
ปลาโตพี่น้อง เจ้าบ่แม่นงมทางพื้นน่ะนะเจ้างมแถวเสา
อ่า
งมทางพื้นนี่นี่เบิ่งเด้อ นี่งมแถวพื้น
แถวพื้นก็มีทางเสาก็มีเด้อจ้า หอยลายเนาะเพิ่นปล่อยหอย
โอ้น้ำปืนก็มีฟ้าวเลยน้ำปืนนะ
ขอโทษที
แถวแถวฮันแล่แถวใบตองก็แล่น้อง น้องป่านจกเอามาแน่
นี่เห็นแต่หอยอันนี้
หอย
หอยนั่นก็เอา
อ่ะ ล้วงมือเข้าไป
แถวพื้นนั่นเย็น
อ้าวมีเอาบ่เอ้ย
ซิเลอร์เซอร์เซอร์เซอร์
นี่เห็นบ่ลอยเลย
กูมีเอา
ปลาได้หอยมื้อนี้หลายเนาะมีแต่หอยโตบักง่ายๆแต่ว่า
ว้าวบ่เนี่ย
เซอร์
ดีเด้ดีเด้ดีเด้
หอยจูบก็ได้น้อยเดียว
นี่
อู้ได้อะไรเนี่ย อ้าวมาเอาแม่นี่
ได้เพิ่นน่ะ
ได้บ่
ได้หอย
อ้าวมาเอาบ่เนี่ย
ได้บ่อยนาง
เออ มาได้อยู่
ไอ้นางก็ไปรีบๆสองคนเพิ่นนี่ก็มาอยู่พี่เนาะ
เอามาเอาแม่เนี่ย เฮ้ย
แม่น้อย
งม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  สองคนจะเพิ่นงมหอยแข้งเดียว
กำลังลอยขึ้น
อ่ะน้องปาน
อ้าวแท้เลยหอยอันนี้
ของก้อยยังเต็กเก็บอยู่ทางพุนนะหอยใหญ่กว่านี้
นี่ได้หอยนี่เด้อ
น้อยแท้
น้อยหน่อย ปล่อยไปซะอีต้นมัน
ปล่อยไปแล้วผู้จะตามน้ำพุ่นเนาะพี่น้อง
ไปไม่ไป
สร้างเฮาก็กำลังเอ็ดตัวนั้น ยังไม่ได้เฟิงยังไม่ได้เผลอมะม่วงอยู่เนาะพี่น้อง
เอ๊ะมันเมย์กูบอกให้ลงทำไม
ใช้นางไง
ลง
ไม่ได้
มึงเจอดีแน่นอน เรามึงตายดิ คือปานไม่ไปเอาพ่อเพื่อนมึงอะ แม่มันอ่า
อ้าวป่านคืออุ่นแท้
อ้าวก็อุ่นแล้วนะมันอุ่น จิตใจคนก็อุ่น
ปาน
ใจคนอุ่นน้ำก็อุ่น
คำคม
ปาน ไปไม่เห็นตายหา
น่ะ
เลิกเลิกแม่ เอาไว้ทั้งสองคนลอยน้ำเป็น
อยู่ เบิ่ง
นางน้อยก็ลอยน้ำมีเป็นเนาะแต่เอ้ยนางกับน้องปานเพิ่นลอยเป็น
นี่
ป้าลายลายลาย มื้อนี้ก็ย่านกินอิ่มอยู่เนาะพี่น้อง แม่นเลอฮอนมื้ออื่นพุ่นบ่สุเพิ่นงุ่มนี่
น่ะกองผักตก
นี่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ขอขอบมุกขอบเจอคนที่เข้ามาเบิ่งช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้า แล้วก็ ขอขอบมุกขอบเจอ FC ทุกคนที่มาติดตามช่อง
ป่าน
ของนางน้อยกับเอ้ยนางใหญ่เด้อจ้า ขอบใจหลายๆจ้า ทุกคอมเมนต์ทุกกดไลค์กดแชร์
เด้อน้ำให้ท่านเด้อ